ตอนนี้เที่ยงกว่าจ้ะ จองนวดไว้ บ่ายโมง อาทิตย์นี้โรงเรียนหยุดนะคะ1อาทิตย์ เราก็ได้พักผ่อนไปด้วย อากาศตอนนี้ติด-3ค่ะ ข้างนอกก็มีหิมะมั่งแล้วเล็กน้อย แต่มีแดดค่ะ ก็เลยนั่งรอเวลา อยู่ที่ระเบียงบ้าน ช่วงนี้ก็ถนนก็จะรื่นหน่อยนะนี่เราใส่ความร้อนที่ระเบียงบ้านนะคะ เวลาเราออกมานั่งเราก็ใส่ เพราะว่าระเบียงบ้านเป็นกระจก ตอนนี้ถึงเวลาประมาณครึ่งชั่วโมง ไปนวด1ชั่วโมงครึ่งค่ะ เป็นเงินไทยก็น่าประมาณเกือบ 5,000 บาท แต่หน่วยงานเขาจ่ายให้นะคะ เราสามารถเอาบิลไปเบิกได้ มันดีตรงนี้แหละ นี่ให้ดูบรรยากาศทั่วไป อันนี้ข้างนอกก็ประมาณนี้นะคะ หิมะก็แค่นี้ค่ะ หิมะมามันก็แดดมันก็ละลาย จะสลับกันอย่างนี้ บางวันฝนก็ตก เอามาไว้ตรงระเบียงมันเย็นมาก อุ๊ย ยังไง หม้อ น้ำยา ทำน้ำยา ปลาแซลมอนน้ำยา ขนมจีน แต่ยังไม่ทานครับ ไปนวดมาก่อน จึงจะทาน รอให้สามีนางมารับ ไม่เอารถออกค่ะ รถอยู่ในโรงรถแล้ว เพราะรถเราเป็นมินิอ่ะ มันคันเล็กแต่มันแรงก็จริงแต่คันเล็ก เราก็เลยจอดไว้ในโรงรถ ช่วงหนาวไม่ค่อยได้ออกมานั่งนะคะ ก็ นั่งเฉพาะช่วงมันร้อนๆข้างใน หวังว่าทุกคนอยู่ทั่วมุมโลกคง มีความสุขนะคะ สุขกาย สุขใจ สุขเงิน มีในกระเป๋า ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ขอให้มีความสุขนะคะ อะไรมันจะเกิดอะไรมีความขัดแย้ง ก็ปล่อยเขาขัดแย้งกันไป เราก็มีความสุขในมุมเล็กๆของเรา วันนี้ก็มาแค่พูดคุยนะคะ เดี๋ยวจะไปนวดแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีชีวิตที่ดี ไม่มีหนี้สินไม่มีโรคภัยเบียดเบียนนะคะ รักตัวเองให้มากๆ เงินในกระเป๋าเราอย่าให้ออกแบบง่ายดาย ยุคฉ้อโกง ทั่วบ้านทั่วเมือง มีเงินเราต้องเก็บไว้ค่ะ สวัสดีค่ะ